มัจฉาณุเรือดำน้ำลำแรกของกองทัพเรือไทยที่ได้รับการพัฒนาและสร้างขึ้นภายใต้ความร่วมมือระหว่างไทยและญี่ปุ่นถือเป็นก้าวสำคัญยอของประเทศในด้านการพัฒนากำลังทางทะเลและเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ไทยสามารถนำมาใช้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างแข็งแกร่งเรือดำน้ำลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยุทโธปกรณ์ทางทหารเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและแน่นแฟ้นระหว่างสองชาติพันธมิตรที่มีความเชื่อมั่นในกันและกัน ความร่วมมือระหว่างไทยและญี่ปุ่นนี้ทำให้มัจฉาณุได้รับเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีระบบอาวุธและระบบตรวจจับที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้อย่างคล่องตัวและปลอดภัยมีการออกแบบที่คำนึงถึงการซ่อนตัวและเคลื่อนที่ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนในทะเลทั้งยังเพิ่มศักยภาพในการลาดตระเวนและเฝ้าระวังชายฝั่งทะเลไทยอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากความสามารถด้านเทคนิคที่เหนือชั้นแล้วมัจฉาณุยังสะท้อนถึงความพยายามของกองทัพเรือไทยในการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่เทคโนโลยีทางทหารพัฒนาอย่างรวดเร็วการมีเรือดำน้ำที่ทันสมัยช่วยให้ไทยสามารถรักษาดุลยภาพทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคได้อย่างมั่นคงและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทั้งในรูปแบบของกองทัพและภัยคุกคามที่ไม่ใช่รัฐเช่นการก่อการร้ายทางทะเลหรือโจรสลัดการพัฒนามัจฉาณุยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของไทยในการเสริมสร้างขีดความสามารถทางการทหารอย่างยั่งยืนโดยไม่พึ่งพิงแหล่งภายนอกมากเกินไปและยังเป็นการยืนยันบทบาทองค์ไทยในฐานะสมาชิกที่มีส่วนร่วมสำคัญในความมั่นคงภูมิภาคอาเซียนความร่วมมือกับญี่ปุ่นในด้านนี้มีความสำคัญอย่างมากเพราะญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเทคโนโลยี ด้านเรือดำน้ำขั้นสูงรวมถึงมีประสบการณ์และมาตรฐานความปลอดภัยในระดับโลกความรู้และเทคโนโลยีที่ได้รับจากญี่ปุ่นทำให้มัจฉาณุมีประสิทธิภาพสูงกว่ามาตรฐานเดิมในภูมิภาคการทำงานร่วมกันนี้ยังเปิดโอกาสให้บุคลากรไทยได้รับการฝึกฝนและพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการดูแลรักษาและปฏิบัติการเรือดำน้ำซึ่งจะช่วยเสริมสร้างกำลังพลทางทหารไทยให้มีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคตมัจฉาณุยังเป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ความมั่นคงของไทยที่ต้องการสร้างสมดุลในภูมิภาคที่มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาด้วยการเพ มิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศในทุกมิติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ทางทะเลที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติการมีเรือดำน้ำที่ทันสมัยช่วยให้ไทยสามารถควบคุมพื้นที่ทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันการละเมิดอธิปไตยจากภายนอกได้อย่างเข้มแข็งมากขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยและญี่ปุ่นที่แน่นแฟ้นในด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีนี้ยังช่วยเสริมสร้างความร่วมมือในระดับภูมิภาคซึ่งเป็นประโยชน์ต่อความสงบและเสถียรภาพในอาเซียนโดยรวมการพัฒนาเรือดำน้ำมัจฉาณุจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของยุทโธปกรณ์เอ ท่านั้นแต่ยังเป็นภาพสะท้อนของความร่วมมือและมิตรภาพที่ยั่งยืนระหว่างสองชาติที่มีเป้าหมายร่วมกันในการรักษาความมั่นคงและสันติภาพในภูมิภาคอย่างยาวนานสรุปได้ว่ามัจฉาณุคือความภาคภูมิใจของไทยในฐานะเรือดำน้ำลำแรกที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยและเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมศักยภาพในการรักษาความมั่นคงทางทะเลของประเทศ อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างพันธมิตรไทยและญี่ปุ่นที่ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการทหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีและความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนอย่างยั่งยืนและมั่นคงในอนาคตถ้าต้องการปรับสไตล์หรือเพิ่มความน่าสนใจในสคริปต์แจ้งได้นะครับ